จริงเหรออันนี้จริง
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน
รักคือสายลมของความรู้สึก รักคือหัวใจที่โดนสัมผัส รักคือเรื่องราวที่ดูประหลาดมากกว่าฝันรักฉันคือเรื่องจริง จะไม่เคยต้องยอมใคร แต่ทำไมต้องยอมเธอ รักคำเดียวก็คือรักแค่คำเดียว
รักคือเรื่องเศร้าที่แสนจะสุข รักเติมให้เต็มได้ทุกๆอย่าง รักทำให้เราสองคนไม่ต่าง เข้ามาเติมความหวังในหัวใจ
So good, so sad, so bad, so big รักดีๆไม่ได้มีเขาใช้อยู่แค่ใน Netflix yeah เอาโลกของเรารวมกันมันก็ยิ่งกว้าง รักแท้มีอยู่จริงไม่ต้องมีใครจ้าง
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้นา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  มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
Hey you ไม่มีสอนในสคูลข้างรักขนาดเนี้ยอยู่นิ่งได้ก็ลองดู แรกคุณคือคนแรก ไม่มีคนแทรก ไม่พูดมากแต่รู้ไหมหัวใจมันค้นคลั่ง
ดูนิ่ง ๆ ที่จริง อย่าเล่นกับไฟข้างในรู้ไหมผมเนี่ย crazy คุณมากมากคนกลางๆไม่ได้เซ็กซี่ไม่มี money เสียงกับผมจะโน่นจะนี่จะนั่นก็แปลว่า money
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้นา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  เธอไม่ต้องเคืนความรักมาให้ฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ เพียงต้องการให้เธอได้รู้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดี สวัสดีครับผม
ครับ
เก่งมากค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้โชว์ในเวที KAZZ ด้วย ก็ขอบคุณทาง KAZZ ด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณทาง KAZZ ที่ให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งในการมาโชว์ในงานรับรางวัลครั้งที่ 16 ครั้งนี้ด้วยนะครับผม
ใช่เราได้ขึ้นปกแล้วก็สามารถเอาขึ้นปกได้อีกนะครับผมยินดีมากๆเลยนะครับผม
ครับผมก็ขออวยพรให้ Kazz Magazine นะครับเฮงๆ ปังๆ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆ นะครับ
ครับผมอีกหลาย ๆ 10 ปีไปเลยครับผม
ครับ
ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครั
ขอบคุณครับ
บ
เสียงกรี๊ดดังๆนะครับ ให้กับหกหนุ่มนะครับจากค่ายดูมันดี ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับนะรวมไปถึงนะฮะขอบคุณนะโชว์ก่อนหน้านี้นะครับก้าวหน้าเทอร์โบด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ประกาศรางวัลกันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณเล